Hello สวัสดีค่ะ เด็กๆมาอีกแล้วนะคะ เรามาเจอกันในหัวข้อเรื่อง My Family แล้วเราจะไปโฟกัสกันที่เรื่อง Occupation Occupation คือเรื่องอาชีพนะคะ อาชีพของคนในครอบครัว ฉะนั้นใครเป็นอะไร มีอาชีพอะไร ทำงานอะไร เชิญติดตามได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันที่คำว่า occupation occupation คำนี้จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ พยางค์นะคะ คือ occupation ถ้าใครอ่านไม่ได้นะคะ พยายามสะกดเหมือนอย่างในบทที่หนึ่งนะคะ ที่เชอพาอ่านนะ หรือเรียนรู้เรื่องของ phonics การอ่านออกเสียงไปแล้วนะคะ คำนี้จะยาวสักหน่อยแต่พยายามนะคะ occupation คืออาชีพ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของอาชีพของคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายหรือคนอื่นๆในครอบครัวว่ามีอาชีพอะไรบ้างทำงานอะไรกันนะคะ โดยที่ตัวอย่างของประโยคคำถามนะได้ยกเอาออกมาก็คือ What does your father do? What does your father do? นะคุณพ่อทำงานอะไรนะคะ ส่วนคำตอบจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อไปนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าในปัจจุบันนี้มีอาชีพกี่อาชีพที่อยู่บนโลกของเราเนี่ยค่ะ teacher เชื่อว่าพวกเราคงจะรู้ไม่กี่อาชีพนะคะแต่จริงๆแล้วณปัจจุบันนี้มีอาชีพมากกว่าพันอาชีพอีกค่ะ มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะมาก แต่ว่าในวันนี้ไม่ได้สอนเป็นพันอาชีพนะคะ จะเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเอง ฉะนั้นเรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพเป็นบางส่วนก่อนนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะของอาชีพที่มีหลากหลายทั่วไปนะคะ Firefighter พนักงานดับเพลิง Artist จิตรกร Baker คนทำขนมปัง Gardener ชาวสวน Vet สัตวแพทย์ Engineer วิศวกร Maid แม่บ้าน Dentist หมอฟัน Doctor แพทย์ Hairdresser ช่างแต่งผม Photographer ช่างถ่ายภาพ Cashier พนักงานเก็บเงิน Office Worker พนักงานสำนักงาน Waitress พนักงานเสิร์ฟหญิง Farmer ชาวนา Nurse พยาบาล Computer Programmer นักออกแบบทางคอมพิวเตอร์ หรือนักเขียนโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ Truck Driver ขับรถบรรทุก Scientist นักวิทยาศาสตร์ Teacher ครู Soldier ทหาร Carpenter ช่างไม้ Bus Driver คนขับรถบัส หรือรถประจำทาง Taxi Driver คนขับแท็กซี่ Plane Pilot นักบิน Labor แรงงาน Writer นักเขียน Secretary เลขานุการ Butcher คนขายเนื้อ Police officer ตำรวจ Dancer นักเต้น Singer นักร้อง Merchant พ่อค้า Chef คนทำอาหาร เด็กๆไม่ต้องตกใจนะคะ นี่คือตัวอย่างของอาชีพบางอาชีพเท่านั้นเอง แต่ยังมีหลายอาชีพที่เรายังไม่เคยรู้จักนะคะ แต่ว่า teacher จะให้เราเรียนน้อยๆหน่อย ฉะนั้นเราจะไปดูกันว่าคำศัพท์ที่ให้มาเรียนอีกมีอะไรบ้าง เอาสักยี่สิบคำดีไหมนะ เรามาดูกันค่ะว่ามีคำไหนบ้างเอ่ย Dentist doctor farmer nurse teacher soldier carpenter butcher police officer dancer singer merchant taxi driver. How many words? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. ว้าว มีอยู่ สิบสาม คำ พวกเราจะจำ สิบสาม คำนี้ได้ไหมเนาะนะคะ ยื้อเห็นใจพวกเรานะคะ เดี๋ยว teacher จะลดให้มั่งดีไหมเฮ้ย ดีใจเลยนะคะ อ้าว คำแรก doctor farmer nurse teacher soldier police officer singer merchant taxi driver พอไหมคะ แค่นี้พอไหมอ้าว มีกี่คำเอ่ย one two three four five six seven eight nine ว้าว เก้าคำ อืม ดีใจนะคะ เอาล่ะ เก้าคำที่ว่าต้องอ่านให้ออกจริงนะ นะคะ ถ้าใครจะอ่านคำนี้ไม่ออกนะคะ หนูต้องคิดถึงเรื่อง phonics ที่ teacher เคยสอนมาแล้ว หรือวิธีการผสมคำนะคะจำเสียงของตัว D ให้ได้นะคะ แล้วก็ผสมกับสระ แล้วก็มาดูที่ตัวสะกด d o k dog t r t นะคะ ตัว O R ตัว E R เสียงจะออกไป er er นะคะ ฉะนั้นคำนี้มีอยู่สองพยางค์คือคำว่า doctor นะคุณคุณหมอหรือแพทย์นั่นเอง farmer คำนี้มีสองพยางค์เช่นเดียวกัน f r farmer mer อ่านเชื่อมต่อกันไปเลยเป็น farmer farmer คือชาวนานะคะ nurse nurse คำนี้มีพยางค์เดียว อย่าลืมเด็ดขาดจะต้องออกเสียงตัว S ให้ชัดเจนในตัวสะกดนี้นะคะ เป็น nurse Teacher teacher คำนี้ก็สองพยางค์ T E T C E R teacher ครู Soldier soldier คำนี้มีสองพยางค์นะคะ แต่มันจะมีตัวนี้ที่ให้สังเกตนิดหนึ่งตัว D ตัวนี้เราไม่อ่านออกเสียงเป็น d d ชัดเจน มันจะออกไป d d นะคะ เวลาอ่านเชื่อมกันไปเลยนะคะ เป็น soldier soldier คือทหารนะคะคำต่อไป police officer police officer คำนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า พยางค์ P O P L I S list ต่อไปก็ of off f i f s e s เชื่อมแต่ละคำเข้าหากันเป็น police officer police officer ห้าพยางค์ค่ะคำต่อไป singer singer คำนี้หนูสังเกตตัว ng เราจะออกเสียงเป็นงองูนะคะ s i n sing แล้วก็มี er อยู่ข้างหลังเชื่อมคำเหล่านี้เข้าด้วยกันเป็น singer เราไม่อ่านออกเสียงเป็น singer นะคะ จะออกเสียงเป็น singer ต่อไปคำนี้ merchant merchant อ่า mer mer chant chant merchant นะคะ แม่ค้าพ่อค้า taxi driver taxi driver T E T S I C D R I driver ver taxi driver สี่พยางค์นะคะ ก็เป็นคนขับแท็กซี่ นี่เป็นตัวอย่างของคำเก้าคำที่ที่จะมักจะเห็นว่าผู้ปกครองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องเรามีอาชีพตรงนี้เยอะ ฉะนั้นเก้าคำนี้จำไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใครจำได้มากกว่านี้ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ จะปรบมือให้เลยนะคะนะฉะนั้นใครที่ขยันมากๆก็ไปท่องจากอาชีพที่ teacher ให้ไปแล้วในสไลด์สองสไลด์ที่ผ่านมานะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าเพิ่งท้อ Okay, just look at this picture. When you see this picture, what question you could think about? นะเมื่อเรามาเจอภาพแบบนี้แล้ว เราคิดว่าเราจะตั้งคำถามว่ายังไง แน่นอนเราจะไปตั้งคำถามด้วยคำว่า What does your father do? What does your father do? คุณพ่อทำงานอะไร คุณพ่อของคุณทำงานอะไรนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าคุณพ่อนั้นมีอาชีพอะไรอ่าทีนี้เรามาดูคำตอบนะคะจากภาพ He is a police officer. He is a police officer.
คุณพ่อก็เป็นตำรวจนั่นเองค่ะ บางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ teacher ทำไมคำถามเป็น verb to do แล้วคำตอบเป็น verb to be ล่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะตอนนี้เราถามถึงอาชีพ ว่าคนคนนี้เป็นใคร เป็นอะไร ฉะนั้นเราจึงเลือกใช้ verb to be ในการตอบคำถามนี้นะคะว่าเขาเป็นหรือคุณพ่อเป็นตำรวจนั่นเองนะคะ ฉะนั้นใครเป็นอะไรคือใครเราก็จะใช้ verb to be นะคะ verb to be มี is am are แต่ขึ้นอยู่กับประธานเดี๋ยวจะสอนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ้าว คนนี้มั่ง คนนี้เป็นใครนะ เราดูคำถาม What does your uncle do? What does your uncle do? นะคะคำว่า uncle จำได้ไหมคะ เราแปลว่าอะไร แปลว่าคุณลุง คุณน้า หรือคุณอาที่เป็นผู้ชายนะคะนะฉะนั้นเอาเป็นคุณน้าก็ได้นะคะ น้าชายนะ What does your uncle do? น้าผู้ชายทำงานอะไร มีอาชีพอะไรนะน้าผู้ชายเป็นผู้ชายต้องใช้ he นะคะ He is a soldier. He is a soldier นะน้าผู้ชายก็เป็นทหารนั่นเองค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะอ่าดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แน่นอนทีเดียวคนนี้ต้องเป็นอะไรนะ What does your son do? What does your son do? นะถามถึงลูกชายละ son เป็นลูกชายนะคะ ลูกชายของคุณทำงานอะไร ลูกชายของคุณเป็นอะไรอ่าคำตอบที่ได้มาดูจากภาพแล้ว คนที่เป็นห่วงสุขภาพของเรา น่าจะเป็น He is a doctor. He is a doctor นะเป็นแพทย์หรือเป็นคุณหมอนั่นเองนะคะอ่าต้องเรียนให้เก่งนะคะลูกนะจึงจะเป็นคุณหมอได้เนาะเรียนเก่งๆเลย อ้าว อย่าลืมกินยานะอย่าลืมกินยาเป็นใครเนาะคำตอบที่ได้มาคือ She is a nurse. She is a nurse นะเธอเป็นพยาบาลและเธอคนนี้เป็นใคร เรามาดูคำถาม What does your mother do? What does your mother do? ว้าว เราถามถึงคุณแม่นะคะ เราถามถึงคุณแม่ ฉะนั้นคุณแม่ทำงานอะไร คุณแม่เป็นใคร She is a nurse. คุณแม่ก็เป็นนางพยาบาลนะคะ ถ้าใครไม่สบายอย่าลืมกินยานะคะ สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีจ้าเด็กๆ อุ้ยคำถามต้องเป็น What does your aunt do? What does your aunt do? มีน้าผู้ชายแล้วก็ถามถึงน้าผู้หญิงบ้าง หรือน้าสาวเนี่ยนะคะนะจะให้เป็นคุณป้าก็ดูจะแก่ไป เราใช้เป็นน้าสาวเนาะน้าสาวเป็นอะไรเอ่ยดูจากภาพแล้วน้าสาวเป็น She is a teacher.
She is a teacher. น้าสาวก็เป็นคุณครูนะคะเด็กๆ อ่ะ คนนี้น่าสนุกกันแหละ Yo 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 คำถามถามว่า What does your sister do? What does your sister do? พี่สาวนะทำหน้าทำอาชีพอะไร She is a singer. She is a singer. นะ singer ก็คือนักนักร้องนะคะนะทั้งร้องทั้งเต้นละนักร้องคนนี้นะคะ เยี่ยมมาก